สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะสำบายดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้นะคะก็อยู่ข้างนอกกับพี่ชาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปย่างเล่นตลาดนัดนะคะ หรือว่าบาซาร์นั่นเองนะคะอยู่นี่ก็สิมีหลายหม่องนะคะ แต่ว่าแอนเลือกหม่องนี้เพราะว่าแอนมาที่นี่นะคะสามปีที่แล้วพี่น้องแล้วก็มักนะคะก็สิไปเบิ่ง
Не то показываешь. На, покажи людям, смотри, какие здания здесь.
เบิ่งดิ
А? А?
เดี๋ยวแอนกับสิพาไปย่างไปเบิ้งนะคะ พี่น้องขาหยาดดีดีได้พี่ชาบางเทียก็ได้นะคะ ตามแอนไปเบิ้งกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋านะคะข้างหน้าพี่น้องก็คือตลาดนะคะ ที่แอนสิพามาเบิ้งมื้อนี้เนาะต้องบอกว่าสวยงามนะพี่น้องตลาดเขาเจ้ากับอ่ามีการก่อสร้างแบบลักษณะแบบว่าปราสาทราชวังนะคะ พี่น้องต้องบอกว่างามที่สุดแล้วนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่าตลาดนัดนะคะ หลายคนก็เลือกที่มาย่างแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะอยู่นี่บริเวณนี้นะคะก็จะมีโรงแรมโรงแรมว่าซั่นบริเวณนี้นะคะก็จะมีโรงแรมสี่ดาวห้าดาวนะคะยังบักใหญ่ได้พี่น้องนะคะ อากาศที่สำคัญนะคะสะดวกสบายติดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เดี๋ยวแอนกับสิพายางไปเบิ่งดันในนะคะ ว่ามียังขายเนี่ยเนาะเคยมาหม่องนี้พี่น้องนะคะสามปีที่แล้วนะ ตอนนี้พี่ชากับยางลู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 ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตามพี่ชาประท่านค่ะ พี่น้องคะตอนนี้แอนกับยางมาถึงปากทางเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่าคนเอาของมาขายหลายนะคะ ที่ตั้งอยู่น้ำพื้นนี่พี่น้องส่วนมากก็เป็นของมือสองนะคะ นี่นะคะ เป็นของมือสองมือสองนะพี่น้องเนาะ นี่เขาเจ้าก็สิยืนขายเองสิเลยนะคะ ก็เอาบรรยากาศพี่น้องแปลกใหม่มาฝากแน่นะคะ นี่ค่ะก็ขายคล้ายๆบ้านเฮ้าแหละพี่น้องก็จังแบบว่าเปิดถ่ายขายของนะคะเพราะว่าสิเป็นกระโปรงกระเป๋าเนาะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ มีหลายอย่างหลายแนว แต่ว่าส่วนมากนะคะ เขาเจ้าก็สิรับเป็นเงินสดนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบรายย่อยอย่างสี่นะคะ พี่น้องค่ะ เนาะ เดี๋ยวก็สิย่างตรงเข้าไปเบิ้งข้างในค่ะพี่น้อง นี่อันนี้มีทางย่างขึ้นไปเทิงปราสาทด้วยค่ะ ปราสาททางพุ่นมุมพุ่นก็งามพี่น้อง เห็นไหมคะส่วนมากก็สิเป็นผู้เฒ่าได้พี่น้อง มาขายของมือสองก็ได้บ่ค่อยมีอันวัยรุ่นหนุ่มสาวคือจังบ้านเฮานะคะ เฮ้น่าจะเป็นร้านขายไอติมพี่น้อง นะคะ มาโรชนานะพี่น้องไอติมเนาะมาโรชนาภาษารัสเซียนะคะ นี่ทางเข้าพี่น้องคะ ไปยม นี่ครับพี่น้อง นี่นะคะ เป็นตลงตลาดพี่น้อง นะคะ มีของขาย มีเสื้อผงเสื้อผ้าพี่น้องแล้วก็ของฝาก souvenir โอ้ยเบิ่งพี่น้องหมอนตาฮักตาฮักนะคะ เป็นรูปมงรูปแมวเนาะ พี่น้องค่ะอันนี้ อันนี้ตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะกับมี่ นี่ค่ะ ตุ๊กตาแม่ลูกดกที่แบบว่า ผู้ใดมาเที่ยวรัสเซียนะคะก็สิมักมาซื้อเป็นของฝากนะคะ อันนี้ผ้าพันคอค่ะ แอนกับบ่ฮู้คือกันว่าสิได้ซื้ออิหยังพี่น้องคันถูกใจก็สิซื้อติดไม้ติดมืออยู่ค่ะ อุ๊ย อันนี้พี่น้องมีฮอดละของร้านขายละขอกละข้างพี่น้องนะคะร้านขายกระดิ่ง ขายอัน รูปปอกรูปปั้นพี่น้องค่ะ นี่ ผ้าพันคอนะคะ อันนี้ขายเสื้อคลุมพี่น้องอุ้ยคืองามแท้นะคะ แต่พี่ชากสิว่าเฒ่าไปนะคะ พี่ชากสิบ่มักเพิ่นก็ว่าเฒ่าเด้แนวสิก็ได้ อันนี้ นะคะ พี่น้อง เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ นี่พี่น้องอันนี้ก็งามค่ะนะคะ เป็นก็จังไข่นะคะ แกะข้างมากับมีของข้างใน พี่ชาก็ยางรู้ๆได้พี่น้อง เคยมาสามปีที่แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้คนกะขายของหน่อยก็เก่าเด้แต่กี้คนขายของหลายก็นี่นะคะ หรือว่าแอนมาคำระบุนะคะ หรือว่าบางคนกะท่านได้กลับมาขายของเนาะ นี่พี่น้องร้านขายอุปกรณ์นะคะ หมวกเมิกนะ มีเบิดเลยนะคะใครมาเที่ยวกะ สามารถซื้อเป็นของฝากได้พี่น้องนะคะ โอ้หมวกขนสัตว์พี่น้องงามๆค่ะ กี่เดีย อ๋อพี่น้อง หมีค่ะ พี่น้องหมี
Super price.
Сколько стоит? Да. อันนี้ร้านขายถุงมือพี่น้องร้านขายว่าซั่นร้านขายถุงมือเนาะ ตลาดกะใหญ่ได้พี่น้องกว้างขวางนะคะ นี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วพี่น้องมากกะฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ คลิปนี้กับผ้ามายางเลาะยางเบิงค่ะ อาจจะไม่ได้เห็นทุกซอก ทุกตอกทุกมุมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศบางส่วนนะคะ นี่ส่วนมากเขาเจ้าก็สิขายอันตุ๊กตาแม่ลูกดกเลยพี่น้อง หลายหลาย นี่พี่น้องหลายร้านกับว่าท่านได้กลับมาเปิดนะคะเพราะว่าอัน มันห่วงด้าน เริ่มอุ่นนะคะก่อนหน้านี้มันก็เย็นเนาะ นี่ค่ะ ย่างตรงไปข้างหลังก็มีอีกได้พี่น้องตลาดก็ได้ อารมณ์กับคล้ายๆแบบว่าตลาดขายของซูเวเนียร์คือจังบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหลายๆร้านก็ขายอันสินค้านะคะ คล้ายๆกันนะคะพี่น้อง บ่ค่อยมีอย่างแบบว่า แปลกเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างเลาะย่างเบิ่งค่ะ ฟังทางนี้แฮงบ่ค่อยมีคนขายพี่น้อง อ๋อพี่น้องค่ะ อะไรนะ อ๋อฟอก วูบพี่น้องวูบวูบ พี่น้อง อือฮึ สุนัขจิ้งจงจิ้งจอกให้ได้บุวูบก็ได้ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งพี่น้อง อือฮึ อันนี้ก็ขายของนี่พี่น้องขายถ้วยขายซ้ำ นะคะแอนก็เคยซื้อไปได้อันนี้ก็ได้ งามๆนะคะ เห็นบ่ เพ่นหลอกเพ่นไล่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง หนังสัตว์ขนสัตว์นะคะ โอ้บักหลายพี่น้อง นี่ โอ้บักหลายพี่น้องคะ ทางนี้แห่งมีแต่ขนสงขนสัตว์ นี่นะคะ มาสิยางไปเลาะๆเรื่อยๆพี่น้อง นี่ค่ะถังเทิงถังเทิงว่าสัน ถังเทิงก็มีนะคะถังเทิงว่าสันเออเว้าไปเว้ามากก็จักสิออกกันสำเนียงใดบุนะคะไตลุ่มแอนเคยยางนะคะเพราะใครมีอย่างสนใจต้องยางขึ้นไปเบิ่งถังเทิงพี่น้องถังเทิงเนาะ มาค่ะยางไปน้ำแอนพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป พายางเที่ยวนะคะเบื้องตลาดแบบเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศแน่นะคะ กินตะเข่าหลายหมู่ว่านกินเข่าก็จะนั่นกินจนซิบแตกพี่น้องกินโพดกินพ่อ ตะกี้มองนี่เขาเจ้าขายของเนี่ยเอ้า now nothing เลย ไม่มีอะไรขายเลยพี่ชาติตอนเนี้ย ทางนี้เขาเจ้าขายพรมเลยพี่น้องนะคะเรามาเดินดูพรมก่อน ยางเบิ้งพรมเลยพี่น้อง นี่นะคะ พรม อันบักใหญ่เลยพี่น้อง
Здравствуйте, может, посмотрите наши.
อันนี้เขาก็จะกำลังก่อสร้างเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิย่างไปทางฝุ่นนะคะนี่ยึดเบิ้งบรรยากาศนี่ก่อน งานก่อสร้างเขาเจ้าพี่น้องงามๆ ไปเราเดินไปตรงโน้น สาเหตุที่พามายางเบิงถ่ายคลิปมื้อนี้นะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันพระนะคะ กินข้าวบ่ได้นะคะโอ้ไม่ว่ากินข้าวบ่ได้ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เนาะก็กินได้แต่บอกว่าพวกผักพวกผลไม้เป็นจังซั่นนะคะ หลายคนติดตามมากก็น่าจะหูนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศ พายางเบิงรอบๆของขายก็ถือว่าหน่อยลงนะคะหรือว่าเขาเจ้าท่านได้กลับมาขายบุ ตะกี้ของขายหลายก็นี่เด้ อืม ขี้เดีย สิย่างไปจั่งใดล่ะพี่น้อง ค่อยสิไปอ้อมไปเบิด นี่นะคะพี่น้องคะ มาพี่น้องย่างตรงไปทางนี้ค่ะ ทางคุณก็เป็นน้องน้ำพี่น้อง โอ้ คนบ่ค่อยขายหลายได้พี่น้อง ตะกี้หลายก็นี่ คนหน่อยลงเนาะ นี่ค่ะตลาด ตลาดใหญ่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศ นี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นขายของมือสองพี่น้อง เกิบเนาะกระปอกกระเป๋า ไม่สั่นละค่ะ ขายของเก่าของเก่าพี่น้อง ตลาดนี้บ่ค่อยได้มีโอกาสมาหรอกค่ะเพราะว่ามันอยู่ไกลนะคะมันอยู่ไกลเติบเลย ถ้าเกิดว่าพี่ชาบ่ว่างอีหลีคือว่าเราอารมณ์ดีอีหลีเราก็บ่ได้พามาแล้วพี่น้องเพราะว่ามามันก็เมื่อยพี่น้อง มันไกล นี่ เขาจะก็ว่างขายจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่นะคะ เสื้อผงเสื้อผ้า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพายางอ้อมๆเบิ่งพี่น้องให้เทียพอของถือใจกับบ่ฮู้คือกันล่ะ ย่างไปก่อนนะคะ นี่ค่ะทั้งในเนี่ยเขาจะก็ขายของ นะคะน่าจะเป็นร้านขายแบบว่า แผ่นเพลงสมัยก่อนได้พี่น้องแผ่นเพลงแบบว่า เป็นแผ่นนั่นสินะอันนี้ก็แอร์กับบ่ฮู้ดอก เข้าไปลุกข้างในไหมล่ะ หลายหลายพี่น้อง นี่นะคะ คนก็สิเริ่มเก็บของแล้วได้อ่านว่าก็ได้ นี่ค่ะ อืมของขายหลายพี่น้องค่ะ โอ้ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง นะคะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านนะคะเป็นคาเฟ่เนาะพี่น้องเนาะ ขายอาหงอาหารขายเครื่องดื่มนะคะได้อันเซียนได้กินข้าวโพดอยู่พี่น้อง นี่นะคะประมาณนี้ มีหลายร้านเลยเห็นบ่ ก็แต่ว่าเป็นโล่งเป็นร้านจัดแสดงจัดแสดงพี่น้องค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวแอนสิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาข้าวโพดกินก่อนนะคะพี่น้องหิวแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะหลายๆที่เขามารับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจใครมักก็อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวมารุ่นนะคะสิพาไปย่างไปเบิ้งอีหยังแปลกๆอีกนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ No พี่น้องจ๋าตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ของเต้ยเคยเห็น ลุงกินน้ำซ้อนกันสองอันพี่น้องเห็นบ่เจ้าเห็นคือข่อยบ่จ้านี่แม่ลุงกินน้ำซ้อนกันสองอันนี้สิจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนแห้งค่ะ